Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. วันนี้เราจะมากู้รอบปลาไหลเหมือนเดิมครับ ตอนเย็นๆครับ ตอนดักเราไม่ได้ถ่ายครับฝนตกเมื่อวานเอามาดูกันครับชิ้นที่หนึ่ง
ไป
หนึ่งไม่ได้ ชิ้นที่สอง
ได้
ได้เหรอ
ได้ได้ได้ใหญ่ด้วย
Gini noh.
อ่ะ
Gini nih.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อันนี้ สามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้
หมานหมาน
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่
หันก็
Ada
Basuh lalu dua tiga.
Wah, nak wakah ni dah.
ไม่มีครับ
Ini dah buat apa?
ที่สี่
Dah. Makin tu.
ไม่มีครับ
ไม่มี
ที่ห้ามีไหม
Dah. Dah.
ไม่มี
ไม่มี
ชิ้นที่หก
Dah.
ไม่มี ชิ้นที่เจ็ด
Ini Pak tu eh.
Hmm. Dah.
ไม่มี เรามาดูชิ้นที่แปดครับผม ชิ้นที่แปด
Dah.
ไม่มี มาดูชิ้นที่เก้าครับผม
Ha. Ha.
ไหนกะจัง
Ayuh ni. Dah.
Dah, dah.
มีเหรอ
Ni.
Banyak tu.
มีมีสามสองหนึ่ง
Bismillah.
โอ้
Oh.
แต่ว่าเล็ก แต่ตัวตะกี้เล็ก
โอ้เล็กกว่าเมื่อกี้
เล็กกว่าเมื่อกี้
ชิ้นที่สิบไม่มี ชิ้นที่สิบเอ็ด
Dah.
มีครับ มี โอ
เอ
โอ้
้
ย
๊ะ
เล็กครับ
ชิ้นที่สิบสอง สิบสองเลยครับ
Boleh ke oleh ni? Boleh ke oleh?
Boleh. Ada.
ไม่ได้ครับผม
Ba.
เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
มาดูชิ้นที่สิบสาม
Dah. Wah, ใช่เหรอ
ไม่มี ชิ้นที่สิบสี่
Ada.
ที่สิบห้า
Boleh seekor dak dah. Eh, boleh.
เดี๋ยว
มีเหรอ
Dah.
เดี๋ยว
โอ้ย Apa?
Eh, payah ha.
Kira baik apa ah?
Hmm.
โอ้
โอ้มองไม่เห็นเมื่อกี้
อู้
Ooh.
โอ้กระเป๋า
สิบหกครับผมมีไหม น่าจะไม่มีนะครับ
ไม่มี
เจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับผม
โอ้
เดี๋ยว
น่าจะไม่มี
Tak tak ngap je.
ใส่เรือเลยครับผม ตั้งไว้เลย
ครับสรุปวันนี้ได้
ได้กี่ตัววันนี้
สี่ตัวครับ
กี่ตัว
ครับสี่ตัวครับ
มันจะหมุนไปทำไมวะ
เป็นไงครับสี่ตัวครับ
โอ้สิตัว ใหญ่ๆครับผม
แปดขีด ครับ นี่ก็ใบกระท่อมนะครับผม
ขายครับ
ใครสนใจทักมาได้ ครับเจอกันพรุ่งนี้สตูสลัม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ยังอาดอนนี่
Let's bye.